เดี๋ยวครับพี่พูดเลยครับผม อันนี้คือ
เกียร์เติมไปอยู่ที่ประมาณ 9.5 เราก็ใส่ไป 9.5 ปึ๊บ enter
อันนี้คือน้ำมันใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้เป็นช่องน้ำมันใหม่ อันนี้เป็นน้ำมันที่ว่าเราฝัด
อ๋อ ใช้เวลาประมาณกี่นาที
ประมาณ10กว่าครับ ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ใส่ล็อก ใส่ล็อกไม่ใส่ ฮะ ล็อกเปลี่ยนไหม
อันนี้คือของเก่าเนาะ
ก็ประมาณ เราจะเปลี่ยนเกียร์ทุกๆ20%นะพี่
ครับผม
ตัวนี้มันจะบอกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์มันจะขึ้นเต็ม100เดี๋ยวสักประมาณขึ้น
อ๋อ
20%เปลี่ยนเกียร์ทีหนึ่ง 40%เปลี่ยนเกียร์ทีหนึ่ง
อ๋อ
60%เปลี่ยนเกียร์ทีหนึ่ง
ทีละเกียร์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม มันจะไล่ไปเรื่อยๆคือตอนนี้มันก็ฝัดของมันเองอะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำมันใหม่ที่ว่าเติมเข้า
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำมันเก่าที่ว่าฝัดออกมา เปลี่ยนเกียร์ จะเปลี่ยนทุกๆ 20%ได้ดูอุณหภูมิเกียร์นี่ควบคู่
นี่คือ นี่คือ ครับผมนี่คือ
ไปด้วย
อ๋อ
อันนี้คือน้ำมันเก่าที่ออกอันนี้คือน้ำมันใหม่
สีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
สีมันก็เห็นไหมพี่
ดำกว่านะ
อันนี้สีใหม่อันนี้สีเก่า
ครับ มันไวกว่านิดนึง ครับเผื่อเป็นความรู้ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็เพื่อนเพื่อนเยอะเพื่อนถามเยอะ
เพราะว่า
เดี๋ยวก็มากันเต็มอ่ะ นะครับตาม
อุณหภูมินี่ก็จะดูควบคู่ไปด้วยครับ เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ออโต้ดูควบคู่
โอเคครับผม ครับตามนั้นนะครับ